ตอนท้องว่างๆอัดน้ำเข้าไปก่อนเลยเครื่องชงกาแฟชาร์จแบตไม่เข้าครับวันนี้เลยต้องใช้อุปกรณ์เก่าที่มีอยู่มาดริปกาแฟกินครับรสชาติก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยครับ
เครื่อง วัน รถ
ตอนนี้ที่บ้านผมไฟดับครับ ใช้หม้อทอดไม่ได้ ก็เลยจะต้มกินแทนครับ ระหว่างรอไก่ก็มานั่งจิบกาแฟรอครับ มาครับ หิวแล้วครับ จัดเสิร์ฟเลย จะเป็นส่วนของสะโพกไก่ 2 ชิ้นเลยครับ เปิดด้วยผักกาดขาวกรอบๆครับ สรุปว่าไก่ยังไม่สุกครับ ก็เลยเอาไปต้มอีกรอบหนึ่ง ระหว่างนี้ก็มาตัดหญ้าหน้าบ้านรอครับ เครื่องตัดหญ้าที่ผมใช้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ เป็นของแบรนด์โอซุกะ ไก่สุกแล้วครับ เอาจนเปื่อยเลยครับรอบนี้ กินเสร็จมาล้างเต็นท์ต่อครับ เครื่องล้างก็เป็นของโอซุกะเช่นกันครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ต่อพ่วงครับ ใส่เป็นผานไถนะครับ ก็น่าจะเป็นงานไถงานสุดท้ายของปีนี้แล้วครับ ออกมาค่ำแล้วนะครับ ออกมาลองผานเฉยๆ กลับเข้าบ้านครับ ไปตัดหญ้าต่อ พรุ่งนี้ค่อยลุยใหม่ เรื่องของเรื่องคือลืมเอาน้ำไปกินครับ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าตัวนี้ใช้แทนเครื่องยนต์ได้สบายๆเลยนะครับ แรงดีจริงๆ วันนี้ขอมีมื้อเย็นด้วยครับ วุ้นเส้นน่าอร่อยครับ ก็เลยขอชิมนะ กำลังฟิตครับ ออกมาดูปั๊มให้แม่ น่าจะเป็นที่กะโหลกครับ พรุ่งนี้ค่อยมาซ่อม กลับบ้านมาออกกำลังกายต่อ